สวัสดีค่ะ นี่ย่าอยู่ถนนสีลมใช่หรือเปล่าสีลมค่ะ ย่ากำลังจะไปตลาดบางแค นี่จะพี่ ตึกที่ว่าเหมือนไม่ซ่อมไม่เสร็จคือ King Power นะ
อืม
เนี่ยตึกเนี้ย แล้วชั้นบนสุดอ่ะพี่เขาเป็นนะนี่เป็นเหมือน ใสๆอ่ะ
โชคใส
กระจกใสเนี่ย เสียค่าบัตรเข้าด้วยนะเนี่ย King Power เนี่ย นี่ตึกนี้ค่ะที่เหมือนสร้างไม่เสร็จเนี่ย เมื่อ2-3 วันนี้ดูใน TikTok เขาต้องขึ้นไปด้วยนะ ด้านบนสุดเป็นกระจกใสให้คนมองลงมา แล้วพอตอนช่วงเย็น ช่วงค่ำๆเขาก็มีของขายแล้วก็ให้นั่งชมวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพ นั่งบนสูงสุด เพิ่งดูเห็นใน TikTok โหเขาบอกบัตรเร็วมากเลย คนซื้อบัตรขึ้นไปอ่ะ King Power ใช่ เห็น2 คลิปแล้วใน TikTok นี่ถนนสีลม
ผลิตภัณฑ์นากาโนะค่ะมีโปรโมชั่นด้วยซื้ออะไรก็ได้ 2 ชิ้นนะคะจ่ายเพียง 2 598 บาทเท่านั้นเองแล้วก็แถมฟรี
สีลมซอย 13 นี่ เดี๋ยวก็ผ่านวัดแขก
เพิ่มอีก 1 ชิ้นเลยคุณผู้ฟังเลือกตัวไหนก็ได้นะคะ Whitening Day Cream นะคะสำหรับกลางวันค่ะ Sleeping Mask นะคะ
ย่ากำลังจะไป ตลาดบางแค เดี๋ยวย่าจะไปขึ้น
Whitening Complex Cream นะตัวนี้ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำค่ะใครมีริ้วรอยลองใช้
สะพานสาทรไป
Anti Wrinkle Cream นะคะ
ในวัดแขก
ส่วนนากาโนะค่ะมีผลิตภัณฑ์ที่อยากให้คุณได้ลองใช้กันนะคะ
นี่วัดแขกถึงแล้วค่ะ อยู่ปากซอย นี่วัดแขก
ทำความสะอาดสิ่งสกปรกบน
ถนนปั้น
ถนนปั้น
ใบหน้าด้วย Deep Cleansing Water
นี่ ของในซอยนี่
ทั้งหมดนี้นะคะเลือกได้เลย
ของขายเยอะมาก
3 ชิ้นนะจ่ายเพียง
วัดพระศรี พระแม่อุมา
นี่
598 บาท
เทวี
เมื่อเร็วๆนี้เขาก็มีงานนี่
เท่านั้นเองค่ะ 09
วัดแขกเขาเรียกวัดแขก
446 8 เช้าไทยช้อปปิ้งกับเครื่องสำอางนากาโนะความหวานจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ
ส่วนมากแถวนี้จะเป็นร้านเจวเวลรี่เยอะ
มีคุณผู้ฟังเลือกมาใจตรงกันหลายคนนะอยากจะฟังไม่อยากพบเมีย
นี่เป็นส่วนมากจะเป็นเจวเวลรี่ นี่ซอยนี้ซอยประมวลแยกประมวล ของก็ขายเยอะ กลางวันก็ไม่เคยมาไม่เคยเดินมานะ ไม่เคยมาแถวนี้เลย อยากจะมาอยากจะเป็นคนสีลมมั่ง
แบงก์เทพสำนักงานใหญ่
<laughs> ไม่ใช่นะกรุงเทพอยู่นู่น สีลมเซ็นอะไรนั่นน่ะเซ็นทรัลสีลมอ่ะนะ อันนี้ฟิลิปประกันชีวิตอยู่นี่ อาคารวรรัตน์ สถานกงสุลรัฐ แอมาเนีย รถติด เป็นปกติของสีลมตึกเยอะ เอ๊ะเราไม่ได้เลี้ยวตรงนี้ใช่ไหม
ยัง
นี่สีลมซอย19เฮ้ยนี่ขายอะไรอ่ะคนเยอะจัง อ๋อเซเว่น เซเว่นนี่ทำไมคนเยอะๆ
เดี๋ยวโทรถามเขาก่อน
อืม <laughs>
บิ๊กบัมเบอร์
พี่ดูข้างหลังไง
ทำไมไม่ไปอ่ะ
รถติดอ่ะติดไฟแดง ให้คนข้ามเหรอ เซเว่นนี่คนเยอะนะเนี่ย แล้วใหญ่ด้วยนะเนี่ยท่าทางจะใหญ่ นี่พี่เดินเข้าร้านยา
อืม ได้ผัก
อย่างนี้เขาเรียกโรคอ้วนนะ
มันเป็นอะไรที่ไม่ไปกันหรอ
ติดไฟแดงเหรอ
พักเที่ยงพนักงานพวก
ใช่ใช่พนักงานเยอะแถวเนี้ยตึกคนงานตึกพนักงานเพียบ ตึกวรรัตน์นี่ยิ่งแล้วเลย
ไปหาข้าวกินกัน
อืมใช่เนี่ยพักเที่ยงคนเยอะมากเลยสีลม สาวสาวสีลม สาวสาวพนักงานทั้งนั้น อ๋อข้างหลังเราเป็นอันนี้เหรอทางม้าลายพอดีอ๋อนี่ไง ตรงนี้ทางม้าลายพอดีเลย คนจะเยอะช่วงเที่ยง ฝั่งนู้นก็เยอะ แล้วยิ่งซอยเมื่อกี้นี้ซอยวัดแขกนะ คนยิ่งเยอะ โอ้ยฝั่งนู้นรถติด อุ้ย แต่ เหรอ
ที่มันไม่ไปอ่ะเพราะอะไร
มันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ ทำไมรถฝั่งนี้ไปล่ะ
มันก็ไปได้แค่นั้นนะ
อืม อืม จะพุ่งออกมาเลยเมื่อกี้เนี้ย วันนี้แกทำงานดีมากเลยทุกทีไม่ค่อยออก วันนี้แกทำงานดีมาก
โดนนี้ต้องโดน
อืม
พวดออกมานี่ต้องโดน
อืมโหจริง
แทรกเข้ามาแล้วก็มา
ๆใช่
เจอรถมันจอด
เออใช่ใช่เขาแทรกมานี่นา ใช่ พอแทรกมาเสร็จ <laughs> พอเห็นนี่ว่างจะพุ่งออกมาเลย ไม่ยอมติดไงไม่อยากติดไงอ๋อใช่คนประเภทเนี้ย
ไม่รู้มันไปไหนแล้วไม่กล้าตามมา จะโดน ไม่ใช่น้อย กินกาแฟสักแก้วไหม
ไหนอ่ะอ๋อกินฟรี
น้ำสักขวด
<laughs> อืม ไปนั่งมาทำอะไรเหรอคะเอามากินกาแฟ
วันนั้นเนี่ยโรงพักยานาวาในรถกระบะ เลี้ยวไงมันพุ่งข้างบน
อือหือ เหรอ
ชนกระจกประตูดีไหม เนี่ยพุ่งไปไงไม่รู้
เหรอ
ชนประตูเนี่ย
เดี๋ยวสิ หักหลบไม่ทัน ไม่ใช่หักหลบอะหักกลับไม่ทัน อืมหนมกุ้ยช่ายป้าคนนี้อร่อยอ่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นสะพานตากสินใช่ไหม
อืม ไม่ใช่
สะพานสาทรเหรอ
สาทรแล้วก็ไปนู่น
อืมนั่น เมื่อกี้ทำไมเขาเขียนสะพานตากสินคืออะไร
ตากสินก็ไป วงเวียนใหญ่อะดิ
อืม
เราขึ้นสาทร
อืม
แล้วก็ไปนู้นแยกท่าพระ แยกรัชดาเอ้ยรัชโยธิน รัชดาภิเษก
ของพี่นานไหมอะ
อะไร
ไปซื้อนานไหม
ไม่นาน
ยังไม่ลงนะ
อืม
ติดรถไปด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องลงแป๊บเดียว
อืมมันร้อนด้วย
ได้นี่เยอะแล้ว
อืมถูก
เดี๋ยวกลับมาก็ขึ้นบางหว้าไปเลย
นี่เราขึ้นสะพานสาทรแล้วค่ะ อืมย่ามาถึงสะพานสาทรแล้ว นี่ สะพานสาทร แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยโอ้โหน้ำแดงอีกแล้ว ลงสะพานสาทรแล้วค่ะนี่เดี๋ยวเราไปตลาดบางแค
โล่งเลยค่ะขาเรา
ไปทาง
นู่นฝั่งโน้นติดนะคะ
แย ก แยก แยกที่ทำงานแฮมมาเหรอ
อืม
อ๋อ ถนนโล่งเลยวันนี้ตอนกลางวัน
ฝั่งโน้นอาจจะติด
ไปทาง BTS บางหว่าเดี๋ยวย่าไปทาง BTS บางหว่า
ถั่วต้มถั่วต้ม
อืม ฝนก็มืดมาอีกแล้วน่ะ
นี่ถ้าเบี่ยงนี่ก็ไปโรงเรียนใหญ่
เออ ถ้าเลี้ยวขวามือก็ไปวงเวียนใหญ่
ซ้ายซ้าย
ขวานี่ ใช่ป่ะเบี่ยง
เบี่ยงซ้ายแล้วก็ไป
อ๋อเบี่ยงซ้ายแล้วก็ไปเลี้ยวขวา
วงเวียนใหญ่
ก็ไปวงเวียนใหญ่ ฝนมืดมาสามก้อน ข้างล่างก็ว่างนะข้างล่างก็โล่งนะเจริญนคร
อืม
เจริญนครโล่งเลยอะ ถนน นี่เราจะไปทาง BTS บางหว่า เพื่อจะไปเลี้ยวเข้า เส้นบางแค
เพชรเกษม
เพชรเกษมเข้าบางแค
จะถึงแล้วนะคะ เลี้ยวไป บางแคท่าพระ
ไหนบางแค นี่เหรอใกล้แค่นี้เองเหรอ ก็ไวนะ
ถึงแล้ว เนี่ยปกติเราจะเลี้ยว
อืมอืมอืม
ขวา นี่เราก็เลี้ยวซ้ายถึง
กินเปล่าจิ้มให้
เนี่ยปกติเราก็จะ
นี่คือแยกบางหว่าใช่ไหม อืม
โทรกันจัง อ๋อนี่
แล้วเหมือน
ไม่ต้องรับอะ นี่เปล่า เดี๋ยวหมอท่าพระ
นี่ไงเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ท่าพระฝั่งนี้
เอ๊ะเดี๋ยวมันผิดแล้วสิ มันต้องไปเส้นนู้น
อ๋อใช
ต้องกลับร่ถ นี่มันต้องไปเส้นแยกท่าพระ
อันนี้ยังไม่ถึง
อันนี้มันเดอะมอลล์ไอ้บุพะอะไรนะไอ้ นี่มันบุพาสวรรค์อะไรเนี่ยตรงนี้อะไรเนี่ย
อ๋อใช่ถ้าตรงไปก็เป็นแยก
แล้วกลับรถ
ลงอุโมงค์
นี่มันแยกอะไรนะเขาเรียกแยกอะไรนะ
แล้วจะไปกลับรถตรงไหนอ่ะ
อะไร อุสวรรค์อะไรนะ
มหาสวรรค์
มหาสวรรค์
เมื่อกี้เนี่ยเหรอ
เนี่ย ลืมไปผิดเลี้ยวผิด ต้องเลี้ยวไปทางท่าพระก่อน แล้วไปเข้าเส้นนู้นเส้นโรงเรียนในปาล์มอ่ะ
อ๋ออัน
นี่ไปก็แยกมหาสวรรค์แล้วสิ คนละเส้นกันแล้วแล้วไปกลับรถมา ไปแบบนี้
แล้วทำไมเขียนเดอะมอลล์ท่าพระเหมือนกับว่าตรงไปนั่นเป็นเดอะมอลล์ท่าพระ
เนี่ยเดอะมอลล์ท่าพระถึงแล้ว ตรงไปแยกมหาสวรรค์
ใช่เหรอ
พระรามที่3อะไรนั่นนะ จะขับรถยูเทิร์น เราก็นึกว่าแยกนี้แต่เราต้องเลี้ยวขวาแบบเมื่อกี้เลี้ยวไปทางอุโมงค์ท่าพระอันแหละถูกแล้วแต่ว่าเรา
อืมอืมใช่
ถึงหน้าโรงเรียนในปาล์มก็เลี้ยวซ้ายไง
นี่ถนนพระรามสาม
เข้าไปอันนี้มันไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่เพชรเกษมอันนี้มันเป็นเส้น
ท่าพระ
เออ ขับรถต้องหาทางกลับรถเดี๋ยวยูเทิร์นใต้นั่นแหละ เลี้ยวผิด
อ้าวแดงคิดว่าตรงนี้คือเดอะมอลล์ท่าพระเอาไม่ใช่เหรอ
ก็เมื่อกี้ไงเลยมาแล้ว
เหรอ
ก็ใช่ไงเดอะมอลล์นะ
อันนี้วัดอะไรเนี่ย เออแถวนี้มีวัดด้วยเหรอ สมเด็จพระเจ้าตากสินถนนพระรามสาม
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องกลับรถ
รัชดากลับได้หรือเปล่า
ได้
ดาวคะนองเลี้ยวนี่ วงเวียนใหญ่
ถ้าตรงไปก็ไปดาวคะนองไปอะไรต่ออะไรนั่น แต่เราต้องไปกลับรถ ให้กลับรถนู่นเลยแยกหมายสวรรค์นะ
หนึ่ง
เราเก่งผิดไปหน่อย เดี๋ยวเราไม่ต้องไปลงอุโมงค์ไงเราไม่ต้องลงอุโมงค์ท่าพระเราก็ชิดซ้ายแล้วก็
อืม
ไปหน้าโรงเรียนไอ้ปามแล้วก็วิ่งตรงไป แยกบางหว่า
อืมอืมอืม
ถึงว่าถนนไม่คุ้นตรงนี้
เออไม่คุ้นเหมือนกันนะในแดงก็ไม่คุ้น
นี่ตรงมันก็ไปนู่นเลยไปอะไรอ่ะ บ่อนไก่พระรามสามอะไรนู่นน่ะ
โอ้โห งงไปหมดแล้วเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเนี่ย
ไม่เปลี่ยนจุดนี้ก็แยกก็หมายสวรรค์
ไม่เปลี่ยนเหรอ
เดี๋ยวแดงเห็นก็
ถ้าแยกมหาสวรรค์นะแดงรู้
ถ้าซ้ายก็ไปโรงเรียนไอโรงพยาบาลทหารเรือไง ก็ไป ตากสินไปโรงเรียนใหญ่ ขึ้นสาทรได้อีก ขวาก็ไปนี่ไง
เพราะว่าแยกมหาสวรรค์
ขวาก็ไปดาวคะนองไป
ก็คือตักสินเก่าของแดงอ่ะที่แดงเคย
ที่ทำงานอยู่แถวเนี้ย
ใช่ใช่
ก็เนี่ยจำไม่ได้ไง ที่อยู่ทำงานอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เลยไฟแดงมาหน่อย
อ๋อเออใช่นี่ไง โอ้ย
ขวาก็ไป อะไรนะ ดาวคะนองไปราชบุรณะอะไรนะ ที่ฟี่จอมทองอะไรนั่นน่ะ อะไรอ่ะบริษัทอะไรอ่ะ ที่ไป บางปะแก้วบางปะกอกนะ
อืม
นี่ท่าขวาท่าพระชิดขวาลงทางลอด แต่มัน
อ๋อเมื่อกี้เดอะมอลล์ท่าพระเหรอ
เนี่ยเดอะมอลล์ท่าพระ ดีรถไม่ติด
อืมใช่
สมัยก่อนนะติดจะตายหายแยกไม้ตะวัน นี่ลงอุโมงค์
ยังเห็นมี
เมื่อก่อนมันกำลังทำไง
ห้าง นั่นมีห้างอันนึงไงเนี่ยก็เลยงงว่าห้างไลฟ์สไตล์อะไรเมื่อกี้เนี่ยก็เลยงง
เดอะมอลล์นี่ไง ถ้าลงอุโมงค์มันจะไม่เห็นแล้วนี่ไงเดอะมอลล์
อ๋อ
เมื่อก่อนมันยังไม่ทำอุโมงค์
อืม
ขุดกันอยู่ไง
อืมใช่
มันเสร็จแล้วเนี่ย แต่ถ้าคนไปเดอะมอลล์มันต้องวิ่งข้างบนวิ่งชิดซ้ายข้างบน
อืมอืมอืม
ลงอุโมงค์ไม่ได้
เพราะเดอะมอลล์อยู่ขวามือนี่
ข้ามสะพาน นี่มันเลยเดอะมอลล์ออกมาแล้วเนี่ย
อืม
มันจะไปโผล่แยก
ก็เป็นตลาดเดินเล่น
เนี่ยมันจะไปโผล่แยกท่าพระแล้วเนี่ย
อืมตลาดเดินเล่นอยู่ด้านนี้ ใช่ไหม
ตลาดซับวันอะไร
ไม่ใช่นี่ตลาดเซบันอยู่นี่แต่ตลาดเดินเล่นอยู่ทางโน้น
เนี่ยธนบุรีพลาซ่านี่
อืม ธนบุรีพลาซ่า
เนี่ยมาโผล่แล้วเนี่ยตลาดอะไร
ใช่ ตลาดเฟิร์สวัน นี่
แล้วเนี่ยถ้าเราจะ ไปกับ
เดี๋ยวพี่ก็เลี้ยวซ้าย
ถ้าเราลงอุโมงค์ก็ไปออกนู่นเลยไงก็ไปจรัญเลยไง
อืม เดี๋ยวพี่ก็เลี้ยวซ้าย
แต่เราไม่ไปนี่เราจะไปเส้นเพชรเกษมแล้ว
อ่าใช่
เมื่อกี้เรานึกว่าไอ้ตรงแยกเมื่อกี้มันเป็นเส้นนี้มันคนละแยกนะ
ลง อ๋อเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปท่าพระ เฮ้ย
ไปบางแค
ไปเพชรเกษมบางแคใช่
ไม่ลงอุโมงค์ ถ้าลงอุโมงค์ก็ทะลุไป
เอ้ยแต่รถไม่ติดเลยนะเนี่ย
ถ้าลงอุโมงค์ก็ไปนู่นแล้ว เลยไปนู่น
อืมถ้าขวามือก็ไปวงเวียนใหญ่
ตรงไปก็จรัญ
อืมโอเคย่าขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ